คาราวานช่วยน้ำท่วมจากน้ำใจประชาชนจับมือ “โอกาสใหม่” เตรียมส่งถึงหาดใหญ่-ภาคใต้ ระดมถุงยังชีพ เรือวิทยุ ส่งใจคนไทยไม่ทิ้งกัน“ ความห่วงใยช่วยเหลือจากประชาชนที่แปลงมาเป็นถุงยังชีพสิ่งของจำเป็นจัดมาเป็นขบวนคาราวานค่ะเดินทางสู่หาดใหญ่และภาคใต้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในวิกฤตน้ำท่วมซึ่งภาพการระดมความร่วมมือนับว่าเป็นการช่วยเหลือระลอก 2 ที่มีเครือข่ายอาสาสมัครร่วมด้วยช่วยกันกับจตุพร บุรุษพัฒน์หัวหน้าพรรคโอกาสใหม่และคณะกรรมการบริหารพรรคค่ะเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือไปให้รวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ คาราวานช่วยเหลือที่ลงไปมีทั้งอาสาสมัคร 30 นายรถยกสูง 10 คันเรือท้องแบน 8 ลำเครื่องปั่นไฟเสื้อชูชีพถุงยังชีพ 2,000 ชุดน้ำดื่ม 1,000 แพ็คและวิทยุทรานซิสเตอร์อีก 2,000 เครื่องค่ะเป็นของจากส่วนกลางที่จัดส่งให้กับผู้ประสบภัยตั้งแต่เกิดเหตุการณ์และยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะยามนี้ความเกื้อกูลการวางแผนทำงานจากอาสากู้ภัยอุปกรณ์จำเป็นคือสิ่งสำคัญที่จะเป็นพลังให้ผู้ประสบภัยรอดพ้นจากภัยพิบัติได้ค่ะ อุทกภัยภาคใต้จมเมืองหาดใหญ่ไว้ในบาดาลนับว่ารุนแรงกว่าที่ผ่านมาซึ่งสถานการณ์มีหลายฝ่ายร่วมเคียงข้างดูแลจัดการปัญหาทั้งการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยส่งอาหารน้ำดื่มการทำครัวช่วยเหลือในพื้นที่ส่งต่ออุปกรณ์สำหรับการกู้ภัยสิ่งเหล่านี้มาจากการเสียสละด้วยน้ำใจค่ะพร้อมกับส่งกำลังใจถึงผู้ประสบภัยและทุกคนที่เข้าช่วยเหลือให้อดทนต่อความยากลำบากในเหตุการณ์เพื่อช่วยทุกชีวิตให้ปลอดภัยผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันค่ะ